สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องระฆังทองฟาร์มนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนการตัดใยเห็ดฟางนะครับ ว่าการตัดใยเห็ดฟางคืออะไรนะครับ และต้องทำยังไงบ้างนะครับ ก็หลังจากที่เราบ่มใยไว้สามวันนะครับ วันที่สี่เราก็จะตัดใยนะครับ อันดับแรกนะครับ เปิดประตูโรงเรือนก่อนนะครับ เพื่อระบายอากาศเสียภายในโรงเรือนออกก่อนครับ เปิดออกทั้งประตูหน้าทั้งประตูหลังเลยนะครับ ต่อไปนะครับ เปิดช่องระบายอากาศออกให้หมดเลยนะครับ โรงเรือนของผมมีรูระบายอากาศแค่ตรงจั่วผมก็จะเปิดแค่นี้นะครับ ก็จะเปิดออกลักษณะนี้เลยนะครับ เปิดประตูโรงเรือนออกให้กว้างเลยนะครับ เปิดประตูโรงเรือนและช่องระบายอากาศทิ้งไว้แบบนี้หนึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาตัดใยครับ ก็ก่อนจะไปตัดใยนะครับ เดี๋ยวผมพาชมใยของเห็ดฟางก่อนนะครับ ที่เห็นเป็นเส้นใยฟูๆสีขาวๆนะครับ นี่ก็เป็นเส้นใยของเห็ดฟางครับ ของท่านใดที่บ่มใยไว้สามวันนะครับ แล้วไม่มีเส้นใยของเห็ดฟางแบบนี้นะครับ ก็ไม่ต้องตกใจครับ มีเส้นใยหรือไม่มีเส้นใยเห็ดก็ออกเหมือนเดิมนะครับ แต่ถ้าเกิดเราเห็นเส้นใยเราก็จะอุ่นใจมากกว่าครับ ของผมเส้นใยหนาขนาดนี้ก็ถือว่ากำลังดีนะครับ ถ้าเกิดหนากว่านี้ก็จะตัดใยยากมากครับ ตรงนี้ก็เป็นใต้ชั้นเพาะของเห็ดฟางนะครับ เชื้อเห็ดฟางก็แข็งแรงมากเลยนะครับ เส้นใยเดินถึงใต้ชั้นเพาะของเห็ดฟางเลยครับ นี่นะครับ เดินเส้นใยฟูสวยเลยครับ เชื้อดีเส้นใยต้องเดินถึงใต้ชั้นเพาะด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มไปตัดใยกันเลยครับ อันดับแรกครับ ใช้น้ำฉีดขึ้นหลังคา ให้น้ำหยดลงมาเหมือนเม็ดฝนเลยนะครับ ที่ฉีดขึ้นไปบนหลังคานะครับ เพื่อปรับอุณหภูมิของโรงเรือนก่อนนะครับ และไล่อากาศเสียออกด้วยครับ ต่อไปก็ฉีดด้านข้างด้วยนะครับ ด้านข้างด้านซ้ายครับ ฉีดเหมือนกันเลยครับ หลังจากที่เราฉีดน้ำรอบๆโรงเรือนเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเราก็เริ่มตัดใยได้เลยครับ น้ำที่ใช้ตัดเส้นใยนะครับ ก็จะเป็นน้ำเปล่านะครับ เราตัดใยด้วยน้ำเปล่าก่อนครับ เดี๋ยวฮอร์โมนเราค่อยฉีดทีหลังครับ จะได้ไม่เปลืองครับ ก็อย่าลืมตัดใยใต้ชั้นเพาะด้วยนะครับ เห็ดจะได้ออกใต้ชั้นเพาะครับ ตรงนี้ก็เป็นชั้นเพาะชั้นล่างสุดเลยนะครับ ก็รดน้ำให้เยอะๆเลยครับ เพราะว่าชั้นล่างสุดจะแห้งไวมากเลยครับ เวลาเห็ดฟางออกหน้าชั้นเพาะจะได้ไม่แห้งนะครับ ถ้าเกิดหน้าชั้นเพาะแห้ง เห็ดฟางก็จะไม่ออกนะครับ สังเกตที่ผมรดน้ำตัดใยนะครับ ผมก็จะรดน้ำเยอะมากเลยนะครับ ก็รดน้ำตัดใยเยอะๆแบบนี้ได้เลยครับ ไม่ต้องกลัวว่าเปียกหรือแฉะเกินครับ ดีกว่าหน้าชั้นเพาะเห็ดแห้งนะครับ เพราะถ้าเกิดหน้าชั้นเพาะเห็ดแห้งเห็ดก็จะไม่ออกนะครับ เหมือนที่พูดไว้ครับ ก็ชมกันไปเรื่อยๆเลยนะครับ ว่าผมใช้น้ำเยอะหรือน้อยขนาดไหนนะครับ อย่าข้ามคลิปนะครับ ถ้าเกิดข้ามคลิปเดี๋ยวจะไม่เข้าใจเอานะครับ ก็ตัดใยเสร็จแล้วนะครับ น้ำก็จะหยดใต้ชั้นแบบนี้เลยครับ ตัดให้น้ำหยดใต้ชั้นเลยนะครับ น้ำหยดใต้ชั้นพอนะครับ ไม่ถึงกับไหลนะครับ เส้นใยของเห็ดฟางก็ยุบลงไปเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราเริ่มไปฉีดฮอร์โมนกันเลยครับ นี่นะครับ ฮอร์โมนที่ผมใช้ก็จะมีทั้งหมดแค่สามตัวนะครับ ก็อย่างแรกนะครับ ฮอร์โมนน้ำหมักมะพร้าวครับ ใช้ประมาณห้าฝาต่อน้ำสิบลิตรครับ ฮอร์โมนน้ำมะพร้าวก็ช่วยเสริมเรื่องน้ำหนักดอกนะครับ อย่างที่สองนะครับ ก็เป็นฮอร์โมนน้ำเขียวครับ ใช้สองฝาต่อน้ำสิบลิตรครับ ก็จะช่วยเสริมในเรื่องให้เห็ดจับเม็ดไวขึ้นครับ อย่างที่สามครับ ฮอร์โมนน้ำดำครับ ก็จะช่วยให้เห็ดแข็งแรงไม่ฝ่อง่ายนะครับ ใส่ฮอร์โมนเสร็จแล้วก็คนถังด้วยนะครับ ท่านใดสนใจฮอร์โมนก็ติดต่อ เฟซบุ๊ก ระฆังทองฟาร์มมาได้เลยครับ ก็มีเชื้อเห็ดฟางจำหน่ายด้วยนะครับ ก้อนละสิบเอ็ดบาทครับ สนใจติดต่อได้ครับ ก็มาเริ่มฉีดฮอร์โมนกันเลยนะครับ ฮอร์โมนก็จะฉีดพ่นฝอยเอานะครับ เน้นฉีดให้ทั่วๆแปลงเลยนะครับ เชื้อเห็ดฟางของเราจะได้กินได้ทั่วๆครับ ฉีดใต้ชั้นเพาะด้วยนะครับ เพราะว่าใต้ชั้นเพาะเห็ดฟางก็จะออกครับ ฉีดให้ทั่วๆชั้นเพาะแบบผมเลยนะครับ ก็ฉีดฮอร์โมนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้เลยครับ ก็หลังจากที่เราตัดใยเสร็จแล้วก็ฉีดฮอร์โมนเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะทำการเปิดโรงเรือนทิ้งไว้แบบนี้ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะครับ เรายังจะไม่ปิดโรงเรือนนะครับ เพื่อระบายอากาศส่วนเกินและความอับชื้นในโรงเรือนออกให้หมดก่อนนะครับ ช่องระบายอากาศเราก็จะเปิดไว้ตลอดเลยนะครับ จะไม่ปิดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาสรุปการตัดใยเห็ดฟางให้นะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ การตัดใยเห็ดฟางก็คือการที่เราถ่ายเทอากาศเสียช่วงบ่มใยออก แล้วเติมอากาศดีคือออกซิเจนเข้าไปแทนที่นะครับ ที่เราใช้น้ำเปล่าตัดใยนะครับ เพราะว่าในน้ำเปล่าก็จะมีออกซิเจนนะครับ เราจึงต้องใช้น้ำเปล่าตัดใยด้วยครับ เห็ดฟางก็จะต้องการออกซิเจนเพื่อในการเกิดดอกนะครับ ถ้าออกซิเจนไม่เพียงพอเห็ดก็จะเกิดดอกช้าครับ ก็ถ้าเกิดท่านใดดูแล้วไม่เข้าใจนะครับ ก็กลับไปดูใหม่ได้ครับ ดูซ้ำๆหลายๆรอบจะได้เข้าใจครับ นี่ก็ครบหนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ เราก็จะปิดประตูโรงเรือนไว้แบบนี้เลยนะครับ ช่องระบายอากาศก็เปิดไว้ตลอดเลยนะครับ ไม่ปิดแล้วนะครับ นี่ก็เป็นเทคนิคดีๆนะครับ ถ้าเกิดช่วงกลางวันโรงเรือนร้อนนะครับ เราก็สามารถเปิดช่องระบายประตูโรงเรือนแบบนี้ได้ครับ การตัดใยของเห็ดฟางก็มีเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ